สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZoneTV
ฮะ
นะครับ วันนี้ก็ประจำการกัน 3 คนเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ก็เขาให้อภัยแล้ว
ครับ
ผมก็ต้องกลับมาแล้วนะครับ ก็โดนไป2เหลือง1แดงก็ต้องพัก1นัดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่นักบอล คุณไออมยิ้มนะฮะ มีอะไรไหมวันนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ว่างตอนท้าย
ว่ากันตอนท้ายเนาะ จริงๆวันนี้มีของมาวางบนโต๊ะนะครับ เอามาล่อใจนิดนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนท้ายดีกว่าว่าใครจะได้อะไรยังไง
อืม อ่ะ
นะครับ มาที่ข่าวแรกเลยดีกว่า
ครับ
ข่าวแรกใครอ่ะ
เอาก่อนเลยฮะ
ผมเลยนะฮะ
แล้วแต่เลยผมยังไงก็ได้
เอาเลยนะ
ครับ
เอาก่อนเลยครับยังไง
ฟิตไงฟิตไง พักไป 1 สัปดาห์ก็
ผมยังไงก็ได้ให้พี่ก่อนแล้วกันครับ
ฮะ ก็ข่าวแรกเลยนะครับ
ฮะ
เรื่องราวของ Samsung Galaxy S5
โอ้
เปิดตัวในบ้านเราแล้วยังเป็นทางการรวมไปถึง
อืม
Galaxy Gear 2 ด้วย แล้วก็รวมไปถึง
ครับ
Galaxy Gear Fit นะ
เกียร์สอง
อืม
ครับ Gear 2 แล้วก็ Gear Fit
ครับ
ฮะ Galaxy S5 เอาเปิดตัวในบ้านเราแล้วนะครับเขาบอกว่าจะเอามาขายกัน 2 ขนาดนะครับ16 กิกแล้วก็32 กิกราคาเริ่มต้นที่ 23,800 บาทนะครับสำหรับ Galaxy S5 เนี่ย
อืม ฮะ
นะครับ CPU ก็จะน่าจะเป็น Snapdragon แหละต
ครับ
ัว 801 นะครับแล้วก็รองรับ
อืม
micro SD card เนี่ย128 กิกนะครับ 4G LTE นะครับรวมไปถึงนาฬิกาอัจฉริยะ
โอ้โห
Galaxy Gear
คาริซิเกลีย
2 นะครับในราคาอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาทนะครับก็
อืม
สเปคก็อย่างที่เราเคยได้เล่าไปเป็นรีโมทวัดการเต้นของหัวใจอะไรพวกนี้
อืม
นะครับแล้วก็ ตัว Galaxy Fit นะครับ Galaxy Fit เนี่ยจะอยู่ที่ 5,900 บาทนะ
ครับ
น่าสนนะไอตัวฟิตเนี่ย
ครับเป็น ใช่เป็นนาฬิกาเป็นสายข้อมืออัจฉริยะใช่ไหม
เหมือน wristband แต่แบบเป็น wristband Touch ID เอ้ยไม่ใช่
มันวิดแบนเหรอ
touch screen
หน้าจอมันเป็น Super AMOLED HD นะ
โอ้โห
ไม่แพงด้วยราคา
กันน้ำกันฝุ่นนะครับเปลี่ยนสายได้
5,000 กว่า
5,000 กว่านะครับ
แต่โทรไม่ได้เหมือนเกียร์เหมือนเกียร์นะ
นะครับทั้งหมดนี้เนี่ย3ตัวเนี่ยคาดว่าจะวางขายในวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับก็เดือนหน้า
อืมอืมเดือนหน้าฮะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สงกรานต์
ใกล้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นการขายว่ากันว่าจะเป็นการขาย Samsung Galaxy S5 พร้อมกันทั่วโลกนะครับ
อืม
ตามที่เขาได้ประกาศในงาน Samsung Unpacked นะครับ
ในไทยด้วยคือพร้อมกันหมดเลยนะฮะ
พร้อมกันหมดเลยนะครับ
อืม
นะครับก็ง่ายๆ S5 เนี่ยจะมา เริ่มต้นจะมาเฉพาะรุ่น16กิกก่อนนะครับสีดำสีฟ้าสีขาวนะครับ
อืม อืม
ส่วนสีทองเนี่ยคิดว่าน่าจะมาประมาณเดือนพฤษภา
อ๋อเดือนถัดไป
นะครับสาวก Galaxy ก็ เก็บเงินนะครับวันละ5 บาท5
รอซะ
บาท10 บาทก็ซื้อได้แล้ว
ครับก็ประมาณ2 ปี
ครับ
ยังไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะ
โอเคข่าวต่อไป
เชิญครับ
ข่าวของผมแล้วกันเป็นข่าวของสาวก Apple ครับ
ครับ
วันนี้ผมไม่ต้องอ่านก็ได้
ว่าตอนนี้ iPhone 5c 8 GB
ครับ
เริ่มวางขายแล้วครับ
อืม
เมื่อวันอังคารที่ 18 ที่ผ่านมา
ไม่ยอมเหมือนกัน
วันเดียวกันเลยทาง Apple นะได้เปิดตัว
อืม
iPhone 5c
ฮะ
รุ่นความจุ 8 GB
ครับ
แต่เป็นการวางขายแบบติดสัญญาของเครือข่าย O2 ในสหรัฐราชอาณาจักรใช่ป่ะสหรา
อืม ชาอาณาจักร
ช อาณาจักร
เอาใหม่ไหม
สหราชอาณาจักร
สห
อังกฤษไง
ราชอาณาจักรอังกฤษนั่นแหละครับและเครือข่าย
อ่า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 
SFR ในฝรั่งเศสครับ
อืม
แต่ iPhone 5C รุ่น 8 GB เนี่ยก็ยังปรากฏบนเว็บไซต์ของ
อืม
Apple Store
อืม
ของแต่ละประเทศ
อืม
ใจเย็นไอ้น้อง
ในภูมิภาคยุโรปอีกเช่นกันครับ
ครับ
ในราคาแบบไม่ติดสัญญา
อืม
ที่ราคาประมาณ 429 ปอนด์
ครับ
หรือประมาณ 22,900 บาท
อืม
โอ้โห
ซึ่งมีราคาถูกกว่ารุ่น 16 GB อยู่ถึง 40 ปอนด์
อืม
เอาเรื่อง
สำหรับไทยครับและประเทศอื่นก็คงต้องรออีกสักพักกว่าสินค้านี้จะขึ้นบนเว็บไซต์ของประเทศของเรา
ประเทศโลกที่3อีกแล้ว นะครับก็มาทีหลังแต่ว่า
ช้าเขาตลอด 8 กิกนะ
ยังจะดันมาอีกเหรอ
ตัวเล็กไง
iPhone 5C ไง
ทุลังนะ
5C ตัว
<laughs> เรียกว่าทุลัง
ตัวเก่าก็ มันไม่ได้มันเขาบอกว่าราคาถูก
ราคามันก็สูงตัวเนี่ย
เทียบไปเทียบมามันก็เท่า iPhone 5 นะ
ใช่
ครับก็แล้วแต่ความชอบแต่ 5C 8 กิกเดี๋ยวนี้ โหลดแอปโหลดอะไรมันก็เต็มแล้วไง
โอ้8 กิกนี่นิดเดียวเลยนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้เกมเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะ
อืม ก็ แต่เขาอยากจะดันก็ลองดูนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่า
22,000อ่ะ
ได้ข่าวว่า
23,000อ่ะ
จะเอา iPad 4 กลับมาขายอีกนะครับ
ไปกันใหญ่แล้วฮะ
ก็ลองดูนะครับแต่ว่าเอามาขายมันก็ราคาถูกลงสำหรับ iPad 4 นะ
ใช่ ครับ
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ครับ ฮะเรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่ะ ยังไม่เสร็จ
อ๋อยัง
อีกนาน
โอ้
อึดซะด้วย
มาถึงผมครับอะไรนะ
ฮะ
อึดซะด้วย
อีกนานด้วย
เขาเรียกว่า
อ๋อ
พลังแรก
ผมไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้ยโหด
อ่ะเป็นเรื่องราวของเกมครับจากทาง Sony
ครับ
เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก PS4 หรือว่า PlayStation 4 นั่นเอง
ครับ
นะฮะ เรื่องเครื่องเนี่ยเราจะไม่พูดถึง
อืม
แต่เราจะพูดถึง
เรื่องของ
เกม
ไม่ใช่ พูดถึงอุปกรณ์เสริมในการเล่นเกม
อืม
ครับ
นะครับมันจะมาในรูปแบบที่เป็น
อืมอืม
แบตเตอรี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่มานั่งมีเก้าอี้ว่างอยู่นะมาช่วยกันชง
ตายหมดอะ
เอา
มันจะเอาไปไม่ถูกเลยนี่ ถึงไหนวะ
ไปไม่ถอกเลย
ไปไม่ถูก
อ๋อโอเค
เรียกแท็กซี่ไป
เออ ครับ
มานี่มา
ยังอีก
มันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า มันจะเหมือนแว่น
ฮะ
แต่เป็นแว่นที่ ไม่เชิงแว่นอ่ะ
อืมอืมอืมมัน
ฮะ
คือมันจะเป็นเหมือนหน้ากากอย่างเงี้ย
แปลก
แล้วก็คล้องกับหัว
ๆอืม
นะครับ
อืม
เขาว่าเป็นมุมมองการเล่นเกมที่ทำให้รู้สึกว่าเสมือนจริง
อืม
อ้าวหาย
อ๋อ
เขาเรียกตัวนี้ว่า นะ เอาชื่อโปรเจกต์ของมันก่อนดีกว่า
อืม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 
นะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยที่ผลิตตัวนี้เขาเรียกว่า
ชื่อว่า
Project Morpheus
มอร์เฟียสมอร์เฟียส
อ๋อ นี่
Morpheus จาก Matrix นั่นเอง
ใส่แว่นไม่มีขากลมๆ
นะ
แบบดำๆหน่อย
คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นเกมซึ่งแสดงผลเสมือนจริง
ครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าไอ้เลนส์เนี่ยเลนส์ที่มันอยู่ข้างหน้าบังอยู่หน้าเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
จะไม่ขึ้นฝ้า จะไม่เกิดฝ้าเวลาที่เรามีการหายใจ
อืม
นะครับซึ่งโดยปกติแล้วอย่างแว่น snorkel อย่างเงี้ย
อืมอืมอืมมันจะเป็น
มันเวลาเราหายใจ
จะเป็นฝ้า
มันจะเป็นฝ้าแต่ตัวนี้บอกเลนส์มันจะไม่เป็นฝ้า
อืม
อือหือ
อืม
และที่สำคัญครับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี องศาในการมอง เพียงแค่ประมาณ90
อือหือ
องศา
นั่นถึงองศาเอง
แต่ไม่รู้ว่าแกนไหนแกน x หรือแกน y นะฮะ
ไม่รู้ยังไม่ระบุ
ไม่รู้ว่าแนวนอนหรือแนวตั้งถ้าเกิดว่า 90ก็
อืม
ถามว่ามันเยอะไหมสำหรับการเล่นเกมผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ
อืมอืม
มันก็ต้องดูด้วยว่ามันระยะของตัวเลนส์เนี่ยมันอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเรามากน้อยแค่ไหน
อืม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 
ถ้ามันอยู่ไกล90องศาก็ถือว่าน้อยไป
อืมอืม
ครับ
ถ้ามันอยู่ใกล้สายตาเรา90 องศาก็ถือว่าโอเค
ก็โอเค อืม
อืม
นะแต่ถ้าเป็นมุมมองนี้ มุมมองแกนตรงเนี่ยผม
โอ้มุมมองนี้มุมมองนี้เหนื่อยนะผมว่า
ว่ามันน้อยไปหน่อย
อืม
เราหาอีกแล้ว
อืมอืมอืม
จริงๆเราก็มีแค่นี้แหละแต่การเชื่อมต่อของมัน
ครับหลักๆฮะ
ยังคงเป็น HDMI หรือว่า USB อยู่
ครับ
อืมอืม
คือยังต้องมีสายเอาง่ายๆ
อืม
อืม
แต่อีกหน่อย Sony เขาบอกว่า จะต้องไปไล่สายแล้วเพราะวันทั้ง
อืม
ทำออกมาทั้งทีเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่
ใช่
มันอยู่ติดอยู่กับตัวเราเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรที่มันรุงรังแล้ว
ครับ
ใช่
อืม
ตัวเลนส์เป็น 1080p ครับ
อืม
รอก่อนนะ
ฮะ
อืม
รอก่อน
โอเค
ครับผม ก็จากในส่วนของ PS4
อืมอืมอืม
นะครับเป็นเรื่องของเกมผมก็ ยังคงอยู่ในเรื่องของเกมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ยมันมาจากงาน
อ่า อ่า
GDC 2014 Game Developer Conference นะครับผมก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่ในงานแต่ว่าในงานเนี่ย
อือหือ อ่ะ
มันมี คนชื่อทอม นะครับ
ดันดี
ทอมอเบอร์นาตี้
ครับ
ตอนแรกคิดว่าทอมเคเวอรี่ไม่ใช่นั่นแมนยูนะครับ หัวหน้าฝ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเขาออกมาบอกว่า
อะไรนะ
<laughs> หัวหน้าฝ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
โห Security หรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับเขาออกมาบอกว่าคนเล่นเกมส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
มันยังอยู่ในเรื่องเกมไง
อ่า
นะครับจะเล่นเกมแล้วเล่นไม่จบไง
ใช่มันเบื่อก่อน
เบื่อก่อนนะครับ
คือบางทีมันยากยิ่งเล่นยิ่งยากด้วยแหละ
นะครับ
ยิ่งเยอะอะ
ถึงแม้ว่าเกมนั้นเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่มันยอดเยี่ยมก็ตามแต่ว่าเล่นกันไม่ค่อยจบนะครับไม่รู้ทำไมนะครับอุ้ยจบไหม
ครับ ใช่ จบครับ
จบนะ
ครับ
เล่นเกมจบ
เพิ่งจบเนี่ยเรียนจบ
อ๋อ นะครับก็เขาก็ได้บอกถึง ข้อมูลการเล่นเกมทั้งหลายสถิติทั้งหลายที่เกมที่มีคนเล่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 นและจบนะ พูดถึงเล่นและจบ
อ่ะ
แต่เขาออกมาบอกว่าเกม หลายๆคนเล่นไม่จบ แต่ผมเนี่ยจะจบตอนนี้งง อ่ะเอาชื่อเกมที่เล่นแล้วจบนะครับ
น่าโอเค
หลักๆเลยนะครับ ก็คือ The Walking Dead นะครับซีซั่น1 episode 1 เล่นจบเนี่ย
อ่า
66%ของคนเล่นทั้งหมด
นี่คือเยอะสุดที่ละ คือเยอะสุดแล้ว
อืม
เปอร์เซ็นต์เกมที่เล่นคนจบเยอะที่สุด
ใช่ก็อีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเล่นไม่จบ
ทำไมไม่เอาพวกมาริโอพวกคอนท่าอะไรมานับเลย
โอ้คอนท่านี่ขึ้นเครื่องบินตอนสุดท้ายประจำเลยนะ
กูแป๊บเดียวเอง
อืม
เกมต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Mass Effect 2 นะครับ เล่นจบก็ 56 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
BioShock Infinity
ครับ
Infinite นะครับ เล่นจบที่ 53% Batman 47% Portal นะครับ 47 Mass Effect 3 42 โอ้โห เกมไม่รู้จักทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ไม่เราก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นเล่นเกมไม่จบเหมือนกันนะผมอะ
ผมเนี่ยชอบเล่นเกมนะแต่เวลาที่ไปเจอ จุดหรือว่า พอยที่มันแบบกูสู้ไม่ได้อ่ะ
อืม
กูผ่านไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
เลิกจริงๆนะ
ปล่อยวางจอยอะวางจอย
ไม่รู้จะฝืนไปเพื่ออะไร
เออ เออ
คิดเยอะอะบางทีมึงบางช็อตมันเยอะนะ
มันผมว่ามันมีอย่างหนึ่งอะที่จะให้เราผ่านไม่ได้คือถ้าสมมติว่า
action replay
คือถ้าเกิดเห็น point หรือเห็นคะแนนของเพื่อนเราที่มันเหนือกว่า
โอ้โห
มันไม่จบอะ
ทั้งคืนอะ
ทั้งวันทั้งคืนอะ
อย่างไอ้คุกกี้รันเนี่ย
เออ
แต่บังเอิญโชคดีที่
วิ่งกันถึงตีห้า
บังเอิญโชคดีที่ อย่าง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ไอ้คุกกี้รันไม่เล่น
อ๋อครับ
อ่า
สองคือเกมพวกเนี้ยไม่มีเพื่อนเล่นอยู่แล้ว <laughs> ก็เลย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใครตัวมัน
เออเออ
ใช่
กู
เออ
ไม่ผ่านกูไม่เดือดร้อน
ไม่รู้แค่นั้นเนี่ย
นั่นแหละแหม่เหมือนคุกกี้รันตอนนี้คุกกี้รันตอนนี้กำลังโด่งดังมาก
กำลังมาเลยฮะ
นะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเหมือน
วิ่งกันทั้งคืน
ไม่เล่นไม่เล่น
กัน นะครับวิ่งแล้วเหนื่อย
ครับ
อุ้ย
ออกกำลังกายไง
ผม ลูกค้ามาสมมติลูกค้าในร้านผมแล้วกัน
นิ้วล็อกอ่ะ
อ่า
มากันเนี่ยผู้หญิงนะส่วนใหญ่นะนั่งกระโดดกันวิ่งกันสไลด์กันแบบโอ้โห
ใช่
วิ่งกันในร้านในระนาดอ๋อ
ไม่คุกกี้รันเนี่ย จริง โอ้โหมันเล่นกันเกือบทั้งร้าน
โอ้โห
จริงๆจริงๆกำลัง
น่ะ
หัน
มาจริง
หันไปทางไหนก็มีแต่คุกกี้รันไลน์ผมเด้งทุกวันเลย
มีแต่คนวิ่งอ่ะ
แต่ผมว่าเนี่ย
เออ
สถิติเนี้ย
อืม
มันสืบเนื่องมาสืบค้นมาจาก คนที่เล่นเกมพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วออนไลน์ด้วยนะ
อืมอืม
อ่าใช่มีส่วน
ผมว่าคนที่ไม่ออนไลน์เนี่ยเยอะนะที่เล่นจบอ่ะ
อืมอืมถูกถูกถูก
อืมอืม
คือมันยังต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มัน ก็คืออย่างคนที่โหลดเกมฟรีมาเล่นนั่นแหละ
ฮะ อืม
อันนี้ก็พูดกันเรื่องพูดกันตามตรงมันมีคนบ้าๆเล่นจบอีกเยอะ
อ่าอ่าอ่าถูกถูก ครับ
แล้วก็เป็นไอ้พวกบ้านเนี่ยจะเป็นพวกที่ไม่ค่อยซื้อของจริงมาใช้
นั่นแหละ
อันนี้กูด่าใครอยู่เนี่ย
รวมในหนึ่งในนั้นนั่นคือพวกเราด้วยใช่ไหม
เมื่อก่อนนะเคยเป็น
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้ซื้อของแท้
ไม่ซื้อ
เดี๋ยวนี้ไม่เล่นเลยไง
ไม่เล่นไง
เอออ่ะข่าวต่อไปดีกว่า
โอเคนะ
โอ้ซื้อไหวเกม1,900 2,900
อ่า โอ้แพง
เออแพง
ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของสาวก Apple เหมือนเดิม ว่า iOS 7.1 ถือว่าเป็นรุ่นที่มีปัญหาแอปเด้งน้อยที่สุดในตอนนี้ครับ
เออ Apple มันชอบเด้งนะ
ใช่
อืม
ดูเหมือนว่าการอัปเดต
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่าเราจะเหวอเหวอนะวันเนี้ย
ใช่วันนี้มันเหมือนลกๆไงไม่รู้นะพวกเรา
เออ อ่าอ่าอ่า
ดูเหมือนว่าการอัปเดต iOS 7.1 ที่เพิ่งปล่อยออกมานี้ฮะนอกจาก Apple จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้นแล้ว
ครับ อืม
ยังมีการจัดเก็บบั๊กต่างๆได้ดีมากอีกด้วย
อืม
โดยอ้างอิงจากสถิติของบริษัทเก็บข้อมูลแอปพลิเคชันชื่อดังครับที่ได้ออกมาเปรียบเทียบอัตราการ
ครับ
crash ของแอปหรือภาษาบ้านเราก็คือแอปเด้งนั่นเอง
อืม อืม
ในรายงานครับระบุว่า iOS
บะบุ
บาบู
บะบุบะบุ
อันนี้มุก
ลิ้นมันรัวเนี่ยเหมือนที่พกเครื่องรางเนี่ยสาริกาลิ้นรัว
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคในรายงานดังกล่าวระบุว่า iOS 7.1 เนี่ยลดอัตราการ crash ลงไปเหลือเพียง 1.6% เทียบกับ iOS 7 เวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ย มีการ crash ระบุไว้ที่ถึง 2.1% ด้วยกัน คือลดไป 1.6 1.7 1.8 1.9 10 ลดไป 0.5% ครับด้วยเหตุผลที่ว่ามาคงเป็นคำตอบครับว่าทำไม
อืม
iOS 7.1 ถึงได้มีผู้ใช้
อืม
รีบอัปเดต สูงถึง 12% ภายใน 2 วันแรก หลังจากที่เปิดตัว ซึ่งมีผู้ใช้ที่อัปเดตข้ามมาจาก iOS 6 ข้ามมาเป็น iOS 7.1 เนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
โดนจุดโดนจุด อ่ะ
เต็มเลย จบแล้วสรุปหน่อยไหม
เออเอาสรุปก่อน สรุปไม่ได้ตอนนี้
คือ จะบอกว่าตอนนี้ iOS 7.1 เนี่ย
โอเค
ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดละตอนนี้
อืมอืมในบรรดาที่เขาให้อัปเดตมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ คือว่าปัญหานี่น้อยมากๆเท่า
ถ้าถามว่าดีไหม
อืมอัปเดตยัง
ที่สำรวจมา
หลังจากอัปเดตประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า
อืม
ครับ
ๆยังไม่เจอปัญหาเรื่องแอปเด้ง
อืม
เขาบอกว่าน้อยมากเลยน้อยกว่าเดิมเยอะมากครับ
ไม่เจอเลย แต่เจอปัญหาที่ แปลกๆนะ
อืมยกตัวอย่างเช่นบะบุได้ไหม
บะบุเดี๋ยวจะบะบุ เดี๋ยวจะบะบุให้ฟังดังนี้
<laughs> อันนี้มันหาจริงว่ะ
เอาปัญหาที่เจอนะ
อืม
เสียบชาร์จแบตเนี่ย บางทีเนี่ย สมมุติว่าเสียบครั้งแรกเข้าไปเสียบเข้าไปปุ๊บตึ๊ก
อืม
หนึ่ง
ชาร์จ มันเข้าช้ามาก
อืม
ดึงออกเสียบใหม่
อืม
ชาร์จเร็ว
อืม
อ่า
จริงๆอันนี้เคยเจอช้ามากที่หมายถึงว่าสมมติของผมเหลือประมาณ 2-3% เนี่ยผมก็จะเสียบปุ๊บครึ่งชั่วโมงผ่านไปเฮ้ยทำไมมันขึ้นมา20
อ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อมัน
อืม
มันเกินมันช้าเกินไปก็ลองถอดใหม่เสียบเข้าไปปุ๊บ5
ช้า
นาทีมาเดินดูอ้าวไป 40-50
มันหลวมมันเลยมันตอนแรกมันฟิตอยู่
อืม
ไม่รู้ไงแต่พอดีก็คือแบบเฮ้ยมันก็ยังไม่อะไรขนาดนั้น
แต่เขาบอกว่าเวอร์ชันนี้นี่กินแบตมาก
โคตรโคตรบอกตรงว่าโคตรโคตร
สูบเลยสูบแบต
ถูกเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเปิด
อัพมายังอัพมายัง
บาบู ยังไม่อัพเลยครับ
ยังใช่ไหม
ครับ
เปลืองมากจริง
เปลืองมากๆโอเค
แต่ว่ามันก็เสถียรกว่าตัวอื่นๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็สาวก iPhone ก็ลองไปอัปเดตกันดูนะครับ
ลองดู ครับ
สำหรับคนที่เจลก็ยังอัปเดตไม่ได้รอไปก่อน ตรงไปไหม
ตรงนะแรงๆฮะ
อ่ะ
เรื่องถัดมาครับ
ครับ
นะครับ เอ้ย เดี๋ยว
จะวิ่งซะงั้น
เปล่าไม่วิ่งไม่คุกกี้ร้านบอกไม่เล่น
อ๋อ
เอาเป็นเรื่องราวของ Android
ครับ
ฮะ
เป็น Android Wear
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็คือเป็นอุปกรณ์สวมใส่บนร่างกายซึ่งผลิตจาก Android นั่นเอง ก็แน่นอนครับมี Google เอ้ยไม่ใช่มี Galaxy Gear แล้ว
มี
Gear 2 แล้ว
อ่า
ครับ
Gear Fit แล้ว
อืม
นะครับ Android เอามั่งครับ เขาเรียกว่า Android Wear
ครับ
มันเป็น notification bar
ครับ
ทำงานควบคู่กับอุปกรณ์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นั่นเอง
ฮะ
มันจะเป็นดูตามภาพไปแล้วกันนะครับ
อืมอืมอืมครับ
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ฮะ
ใส่บนข้อมือ
ครับ
หรือจะพันหูก็ได้
อืมได้ด้วยเหรอ
แล้ว
เอาสกอตเทปแปะ
ใช่ฮะ
จ๊ะมาเฉย
ก็อันนั้นคันหู บอกให้มานั่งด้วยกัน อ่ะไออุปกรณ์ตัวเนี้ย ก็แน่นอนแหละฮะว่าหนึ่งคือมีการแจ้งเตือน เวลา มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆบนโทรศัพท์ของเรา
อืม
นะครับรวมไปถึงสามารถ ใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชันในการเล่นไฟล์เพลงได้ นะครับแต่จริงๆแล้วตัวไอ้ Android Wear เนี่ยมันยังไม่ออกมาจริงๆจังๆแต่กำลังจะออก
อ่า
กำลังพัฒนากันอยู่
อืม
ครับ
ครับ
นะครับ Google กำลังระดมทุนระดมพล คิดว่าจะเอาไงดีแต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย
อืม
มันมีปัญหาในส่วนของ Ad
อื
ADS เนี่ย
มอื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 ม
อืมอืมอืม
ถ้ามีส่วนตรงนี้ ขึ้นมาโชว์แล้วโฆษณาขึ้นมาบนไอ้บาร์ไอ้ Google Wear เนี่ย
ครับครับ
มันก็มาเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะ
เต็มเลย อืม
ใช่
เพราะได้ข่าวมาว่ามันยังมีปัญหาตรงนี้อยู่
อืม
เพราะ Android นี่ก็เจ้าปัญหาเหมือนกันนะกับ
อืม
ใช่ขึ้นมาบ่อยมาก
เรื่อง ad เนี่ย
ครับ
แล้ว
เล่นเกมอยู่กำลังมันนะ
พี่เขาโชว์บนตัวบาร์ด้วยไง
มาเฉย
มาเฉย
อืม
นะ Google Wear
นะครับ โอเค ผมใช่ไหม
ครับ
มัน
ชัก
เว่นๆยังไงไม่รู้วันนี้
ออกเยอะแล้วนะไอ้พวก
นะ
ไอ้ที่มาแบบเป็นนาฬิกาเนี่ย
เออ นาฬิกาของลงของเล่นแว่นตรงแว่นตา
นาฬิกากำลังมัง
มียี่ห้ออะไรบ้างมีตอนนี้มี
แล้วก็
Samsung Sony
ซัมซุงโซนี่ LG
LG
โมโต
Moto
มาหมดแล้ว เหลือโนเกีย
เหลือโนเกีย
BB ไม่น่าจะทำนะผมว่า
ไม่ทำแล้ว
โนเกียนี่ไม่แน่ไม่แน่นะครับ
ครับ
ไอ้ Apple ก็มีแล้ว
Apple ก็มี iWatch ใช่ไหม
แต่ว่าความสามารถของ iWatch ผมว่ามันยัง เฉยๆ
อืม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 
ถ้ามุมมองผมนะที่ผมเคยเห็นมานะ ผมว่า Galaxy Gear
อืม น่าจะ
อืมน่าจะเจ๋งสุดเนาะ
work คนอะไรคุยกับข้อมือได้
อืม
แต่เปลืองแบตวันหนึ่งมันหมดเลย
แป๊บแป๊บเดียวใช่ไหม
แป๊บเดียวจริง
อืมแป๊บเดียวพัง
แป๊บเดียวใช่
อุ้ย โอ้
อ๋อนี่เล่นแรงไป
อืม
ไม่พังไม่พังนะครับถ้าคุณไม่เอามัน ตกลงน้ำหรืออะไรยังไงนะครับข่าวต่อมาดีกว่าไม่รู้เล่นอะไรวันเนี้ย
วันนี้ผมจะมาพยายามไม่เล่น
ข่าวต่อมาเรื่องของ Google Search
ครับ
นะครับคนไทยน่าจะดีใจกันเพราะว่า Google Search เนี่ยสามารถสั่งงานเป็นภาษาไทยได้แล้ว
อ๋อ
นะครับก็ เขาได้อัปเดตนะครับบริการค้นหาหลักเนี่ยคร่าวๆเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ47ภาษาแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นภาษาไทยเราด้วยนะครับหลังจากพัฒนามากว่า4ปีนะครับแล้วก็มีอาสาสมัครลองใช้งานเนี่ยเขาว่ากันว่าใช้กันประมาณสัก700คนได้
โอ้โห ครับ อืมอืมอืม
นะครับการสั่งงานด้วยภาษาไทยเนี่ยผ่าน Google Search
ภาษาไทย
ลองเยอะยิ่งดีฮะสำเนียง
ครับ
ใช่
มันคนละแบบกัน
ถูกต้องนะครับก็ คือจาก โอ้ภาษาอังกฤษนึกไม่ออกเลยทีนี้เอาต่อก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ต่อข่าวกันดีกว่า
สะกดมาไหนอะ
มาบุกมามาบุกมา
มันยังนึกไม่ออกนะครับคือ Google Search ตัวใหม่เนี่ยนะ
ทิ้งกันดื้อๆไง อยู่ดีก็เดินหายเอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ นกกลางอากาศนกกลางอากาศ
สามารถรันบน Android 4.1 ขึ้นไปนะครับก็สามารถเปิดใช้งานผ่านการตั้งค่าเสียงนะครับเลือกเป็นภาษาไทยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นตาม
ครับ
step ไปเลย setting มาที่ language
อื
นะครับ and input นะฮะ
ม อืมอืม
แล้วก็ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเนี่ยเขาบอก Google Search
อืม
นะภาษาไทยก็ Google Search นะครับเนี่ยมันจะเป็น accent หนึ่งใช่นะครับ
ครับใช่
ถามว่าสำเนียงภาษาอังกฤษอ่ะมันใช่ไหม
แล้ว <laughs> หรือใช้กับGoogle Search บน Chrome ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ iOS
รอก่อน
รอไปก่อนนะครับ
หมายถึงตัว
ฮะ
ตัวสั่งงานด้วยเสียงด้วยเหรอ
ครับ
ครับ
รอไปก่อน
ใช่รอไปก่อนนะครับ
บน iOS
นอกจากการสั่งงานด้วยเสียงแล้วนะครับเวอร์ชั่นใหม่ของ Google Search นะ <laughs> ยังรองรับการแสดงผลแบบ Knowledge Graph นะครับถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียก Knowledge Graph นะฮะภาษาไทยก็บอก
อืม
Knowledge Graph นะฮะ <laughs> ก็จะให้ผลลัพธ์การค้นหามากกว่าแค่ลิงก์นะครับก็เป็นกราฟนะมันละเอียดขึ้นอ่ะ
มีทั้งพวก สถิติ คือเป็นข้อมูลเชิงลึกเลย
อ่า
สถิติภาษาฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า stat นะฮะ
statics
นะ static นะฮะภาษา accent เป็นไทยๆ
static
นะครับนะฮะ ก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับแต่ว่ายังใช้งาน <laughs> ได้บน Android iOS รอไปก่อนแค่นั้นแหละโอ
ครับโอเค้
อะไรวะ
ผมเลยเครียด
ข่าวต่อไปเลยนะฮะ
ฮะ
เป็นข่าวลือครับว่าทาง Google เนี่ยกำลังซุ่มทำ YouTube เวอร์ชั่นสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า
ครับ
10 ขวบครับ เว็บไซต์ The Information รายงานว่า Google กำลังซุ่มทำ YouTube เวอร์ชันพิเศษ
ครับ
สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบ
ครับ
โดยมีเป้าหมายว่าต้องเป็นเว็บไซต์วิดีโอที่พ่อแม่ไว้วางใจ
อืม
ว่าจะมีแต่เนื้อหาที่ไม่มีพิษมีภัยสำหรับเด็กๆครับ
อืม ครับ
ทั้งส่วนคือทั้งส่วนของวิดีโอด้วยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ
อืมอืมอืม
รูปแบบของ YouTube for Kids น่าจะคล้ายๆกับ YouTube Edu ครับ
อืม education เหรอ
ที่ใช่ใช่ย่อมาจาก Education
อืมอืม
ฮะ ที่เป็น
ถ้าเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษก็เป็น education
Education
ภาษาไทย
Education
<laughs>
คือจะเป็นหน้าเว็บเวอร์ชันพิเศษ รวมเฉพาะวิดีโอเพื่อการศึกษาเท่านั้นครับ
อืมดีดีดี
คือตามข่าวเนี่ยบอกว่า Google เนี่ยคงจะใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆกว่าจะเปิดตัว YouTube for Kids
แล้ว ใน YouTube
เร็วเร็วเล่าเร็วเล่า
Youtube Edu เนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไหม เราก็เป็นเกี่ยวกับการศึกษา
น่าจะได้นะ แต่ว่า
ได้นะ
เลยนะ
คือเขาอาจจะจำกัดขอบเขตว่าให้แต่เด็ก
เราเป็น
อืม
คือเด็กอะควรจะมาอยู่กลุ่มนี้นะ
อืม
ได้อยู่
คือเราเข้าไปได้
เด็ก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 อุ้ยอะดูได้ไหม
ผมน่าเกิดละ เด็กผมน่าเกิดแล้ว
ดูได้อยู่นะ
15ละ
อืม
ไม่ใช่
ก็ต้องรอดูกันว่า YouTube จะมีการ
อยู่ช่องธรรมดายังไม่มีคนดูเลย <laughs> ช่องเด็กเงียบตายเลย วิวเหลือ8เงี้ย เลิกทำเถอะ
ดูกันเอง นะครับก็ โอ้ข่าวก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วฮะ
หมดแบบงงๆเราก็งง
นั่นเลยดิ
อ่ะ
ถ่ายใหม่ไหม
เอาใหม่ว่าน่าจะหนักกว่าเดิมนี่ข้างหน้านี่เรามีของมาแจก
มีของมาแจกมีของมาแจก
โอ้มีแจกกระเป๋าด้วย
Just Game หมวก จากทาง MSI
ครับ
นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ
เอาของ MSI ก่อนครับ
วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของงาน Commart Thailand Summer Sale
ครับ
นะครับก็เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาถ้าใครได้ดูเทปเราก็พาไปชมบรรยากาศงาน Commart มาแล้ว
ครับ
นะครับ ถามกันง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปโพสต์กติกา ในเนี่ยตอนเทปขึ้นเนี่ยกติกาคำถามน่าจะขึ้นอยู่ในเว็บบอร์ดแล้ว
ก็จะขึ้นแล้ว
นะครับเว็บบอร์ดก็คือห้องเดิมห้อง discuss ที่เราเอาไว้เล่นกิจกรรมของ OverclockZoneTV
ครับ
นะครับถามกันง่ายๆเลยนะครับ เราไปที่บูธ MSI
อืม
นะครับในบูธ MSI เนี่ยมันมีโน้ตบุ๊ก gaming โน้ตบุ๊กอยู่ประมาณ3ตัวที่เด็ดๆเอามานะครับแล้วมันมีอยู่
โอ้ ครับ
อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาใช้การ์ดจอ
ของ
ของอะไร
อืม
ขอชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นอย่างเดียวเลย MSI นะครับสองท่านแรกที่ตอบถูกในเว็บบอร์ดนะ
อืม
เอาไปเลย คนละ1ใบ
ครับ
อันที่สอง
นะ
มี
เสือครับ
เสื้อ
ใช่เอาไว้พูดกับพื้นไม่ใช่
ครับ อันนี้เสื้อจาก Plextor นะครับ
เล็กก็
SSD Plextor
SSD Plextor นะ ครับ
I love Plextor
จากทาง Essentia Resources เขาสนับสนุนมา
ครับ
ด้านหลังจะเป็นเขียนแบบนี้ฮะ True Speed Sustain High Performance
ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะแจกเหมือนกัน
ว่าไปฮะ
อืม
สองตัวเหมือนกัน
ครับ
นะครับเป็นเสื้อไซส์ L
เบอร์ L นะครับ
นะครับเป็นเสื้อไซส์ L ขนาดมาตรฐานนะครับ
มาตรฐานชายไทยนะฮะ
เหมือนเดิมนะครับในเทป ที่เราพาชม Commart นะครับเราก็ได้ไปที่
อืม
Plextor เหมือนกัน
เพิ่มเติม
นะครับเขาก็มี กิจกรรมนะครับในบูธ MSI
ครับ
นะครับร่วมถ้าใครซื้อ Gaming Notebook MSI เนี่ยสามารถร่วมลุ้นชิง Plextor ได้นะครับ SSD Plextor ได้ SSD ที่เขาเอามาร่วมสนุกเนี่ยเราถามว่าชื่อรุ่นอะไร
อืม
นะครับสองท่านแรกที่ตอบถูก
แค่ชื่อรุ่น ก็จะได้เสื้อไป
SSD ที่ทำโปรโมชั่นใช่ไหม
SSD ที่ทำโปรโมชั่นเนี่ยชื่อรุ่นอะไร
ครับ
นะครับ เอาไปเลยคนละ1ตัวนะครับ
โอเค
ทีนี้มันมี2อย่างเดี๋ยวคนจะตอบสมมุติว่า1 user ตอบทั
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
้งนี่ทั้งนี่ไม่ได้ได้แค่1นะ
เลือกเอาว่า
อ่า
เลือกเอาได้แค่1
เอาหมวกครับ แล้วก็ตอบคำถาม
มันจะเอาเสื้อ
เอาเสื้อครับแล้วก็ตอบคำถาม
ก็ตอบ Plextor นะครับ
IP ห้ามซ้ำด้วย
ถูกต้องนะครับ
ก็คือ1 ID อ่ะหนึ่งคนอ่ะอย่าโลภมาก
ได้แค่อันเดียว
ได้แค่อย่างเดียว
ใช่
ครับก็รีบไปตอบกันรีบไป
หนึ่งอย่างหนึ่งชิ้น
อืม
ตอบกันนะครับ
Plextor จาก Ascendity Resources
ใช่นะครับก็
เสื้อตัวนี้ฮะ
<laughs> คุณก็จะได้
ขี้มูกผมไปด้วย
เหนียวใช่
<laughs> พร้อมลายเซ็น
คนคลัก
ลายเซ็น
<laughs> นี่ไงลายเซ็นโอ้โห
อ๋อไม่พอ
เอาเซ็นเท่าไหร่ นะครับพร้อมกับลายเซ็นคุณไอซ์ด้วยนะครับ
ดูตรงตัว I นะครับ
โอเคซักปุ๊บก็ออกแล้วนะครับมี4รางวัลหมวก2ใบเสื้อ2ตัวนะครับอย่าลืมไปลุ้นกันนะครับแล้วก็วันนี้วันสุดท้าย
ครับ โอเค
ใครได้ไปกันเลย
ใครที่ <laughs> ยังไม่ไปไหนก็ไปเดินชม
นั่นความหมาย
งาน Commart ได้เพราะว่าของ IT นี่เยอะแยะนะครับนอกเหนือจากของ
อือฮึ
IT นะครับก็ยังมี มาฮือมาเลย
สาวๆไซไลน์ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไซด์ไลน์ไทยแลนด์ไม่ใช่
<laughs> โอ้ยนี่บ่อยด้วย ก็ เหมือนเดิมพิตตี้น่ารักน่ารักนะครับไปเยี่ยมชมกันได้
อ่า
พิตตี้ตอนยุคนี้ฮะพิตตี้ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนยุคจากช่วงก่อนแล้วจะเริ่มเป็นหน้าใหม่เข้ามาบ้างแล้ว
อ่า ใช่
หน้าเก่าๆเริ่มอยู่ไม่ได้นะครับเริ่มเหี่ยว
ใช่
แล้วบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยสามมิติ
เริ่มยานกัน ทำไมวะ
เล่นไม่ปรึกษา อ่ะไปดีกว่าขอบคุณครับที่ติดตามพวกเราขอบคุณ3รอบแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ